มีแฮงคักวะ
กูสิกดถือกูถามย่างโดน
ดีใจปานได้ใบดำวะ
<coughs>
แบบแดง
ดีใจไปถึงไว้แล้วดีใจก็ถึงไว้จริง
เล่น เล่นร้อยเดียวนะก็มัน
เดี๋ยวตาเดียวสิบ่มักบ่พอตา
มันสิ เว้ย
แล่นหนีน่ะ
เฮ้ย160เว้ยไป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 
อุ๊ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เออเราเขาคิดว่า เขาทายอยู่ปานเรื่อยอยู่ตลอด <coughs>
มันไม่ออกบ้านไม่เลย
ต้องให้โลกันล็อกบนเนี่ย
หลายตัวเลย
ต้องล็อกดีดอบล็อกตรงกลางให้
ทางนี้ดังง่าย
โอ้ย เดี๋ยวกันให้ซื่อมันคือ
ล่างล่างล่างตัว
ยิงมันยากวะ
ล่างตัว
เดี๋ยวฮอต้องวอลกลางนะพี่โลกัน
อืม ดีไปไป
<laughs> เดี๋ยววอลไม่ท่องเงิน
แล้วภาคขามันยังบ่ถึงเนี่ย
<laughs>
โอ้
หมอไม่ทันแล้วว่าหรอแล้ว
ท้องใจกู ต่อไปนี่กูสิบ่ดูดเอาเองเลย
<laughs> โอ้ยอย่ามาบาปอย่าสูบใครร้าย บุหรี่ผมดูแล้ว
เจ็บตายเลย
เสี้ยนเลยนี่บุหรี่นี่ตัวนี้
เอาเหลือไทยลาวอีกแล้ว
ล่างขวาขึ้นขวาขึ้นแล้ว
โอ้ ขวาล่างขวาล่างตัวนึง
ต้องยึดรางให้ได้ แต่เราอยู่ล่างเบิดนี่มันดันบ่ได้อะ
<coughs> ใช่แล้วนะพี่โลกัน
ถูกต้องแล้วครับผมเดี๋ยวพี่ดูเชิงให้
ล่างซ้ายสวยสวยสวย ยูเทิร์นบ่จะกันรถไปไหน
เออเห็นยางออกมาบ้านเนี่ยมันยังยางออกมาข้างนอก ขึ้นยางออกมาข้างนอกนี่หามึง แก้วแก้ว
ไม่ใช่ซองดูฮีนะนี่พอจะมาเกี้ยวเกี้ยวนี่
แก้ว
มีคนใหม่อีสานคนหนึ่ง
อืม
ซ้ายเลยซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
ขวาล่างตัวนึง โอ้บ่โดน กลางกลาง ไปขวาซ้าย
ไปกันเพราะว่า
ซ้ายซ้าย
โอ้ยวนกลางไอ้เหี้ยมันหลุดไปได้จั่งใดวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะพี่โลกัน <coughs>
กันบ่ได้วะ
เป็นซ้าย
ต้องชิดบ้านมันน่ะถ้ามันยืนบนน่ะ ชิดบ้านเลย
อุ้ยตรงไหนวะ โอ้ ล่างขวาเราอะ
ขวาล็อกอยู่ขวาล็อก <coughs>
จริงเหรอเฮ้ยมันขึ้นมา
บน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 กลางบนกลางบนกลาง
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
ตายแล้วพี่
ไปย่างเด้อตัวละคร
ซ้ายสวย
กระโดดกระโดดกระโดด <coughs> บนกลางยังอยู่
ตายสวยสวยสวย สวยสวย
บนกลางได้หนึ่งเหลือหนึ่ง
ซ้ายลง
ใช่ใช่ใช่ล่าง
กระโดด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 
การโดด
เกียร์
<coughs> สวย
ซ้ายลงซ้ายลง
กระโดดกระโดดกระโดดโดดขวาโดดขวา
นะคนไทยคนอีสานเขาคุยกัน
ตายตายตาย
กระโดดกระโดด เคลียร์ตาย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 
ตาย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 
ซ้ายลง
บนเจ็บบนเจ็บ
ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์ เฮ้ย
การโดดการโดดการโดด
ขวาเคลียร์
โดดอีกตัวหนึ่ง เจ็บเจ็บขวาโดดขวาโดดขวา
โอ้โหโดนว่ะ
การโดดการโดด
โอ้ย
บนตายบนเคลียร์บนตายบนตายตายกลางโดดสองตัว
ไปจะขึ้นมาจะขึ้นหลังหลังหลัง
ซ้าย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 จะขึ้น
ไอ้เหี้ยมา
ขึ้นมาแล้ว
ตายตายตาย
จากไหนวะเนี่ย
ขวาล่างเนียนขวาล่างเนียน
ขวาโดดขวาโดด
ขวาขวากำลัง
เคลียร์
ซ้ายซ้ายเดินซ้ายซ้ายล่าง
โอ้โหกลาง
การโดดการโดดการโดด
ล่างหลายล่างหลายล่างขวาเยอะ
เหี้ยยิงได้
ขวาขึ้นขวาขึ้น
ซ้ายซ้ายเนียนหนูเนียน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 
บ่ได้วะดักบ่ได้วะต้องดันวะ
ซ้ายซ้ายขวาเนียนนะ
ขวาเยอะล่างเยอะล่างเยอะล่างเยอะ ต้องยึดล่างให้ได้ปะมันเฮาเล่นบ่ได้นะ เดี๋ยวสิค้ำอีก
ไปล่างเนี่ย
โอเคขวาขวาขวาได้อยู่ขวาได้อยู่ขวาโดดได้ <coughs> ขวาล่างตัวขวาล่างตัวเดินมาแล้ว
เหี้ย มาดิล่างมาเลย
ซ้ายซ้ายบนโดดซ้ายบนโดด
กระโดดกระโดด เจ็บเจ็บเจ็บ ขวาโดดอ๋อไม่ใช่
ไปล่างไปล่าง ไปแล้วย่างไปแล้ว
ซ้ายเดินซ้ายเดินซ้ายเดิน ตายตายตายเคลียร์เคลียร์เคลียร์ ขวาล่างตัว ขวาล่างขวาล่างยังอยู่ กระโดด
ซ้ายล่างแบงค์
ล่างซ้ายล่างซ้ายล่าง
โอ้โห
ตาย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 
ซ้ายล่างอีกตัวหนึ่ง สองสองสองตายหนึ่งตายหนึ่ง
กลับแล้วกลับแล้ว
โอ้ยมันอยู่ไหนวะ
ล่างเคลียร์ล่างเคลียร์ขวาขวาโดดตัวขวาโดดตัวตาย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 
กระโดดตัวนึงตายตัวนึง
บนจะขึ้นบนจะขึ้น
ตายเคลียร์
ไปกินไม่ได้เลย
เอาเคลียร์
เคลียร์เคลียร์ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์ ซ้ายจะออกซ้ายจะออก เจ็บเจ็บสวย
ขวาลงอ่ะ
<coughs> ซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่างแล้ว
กลางกลางกลาง กลางโดดแล้วตายตายตาย
กระโดดกระโดดเจ็บตาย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  ซ้ายโดดตาย
ขวาขวา
ตายตาย ขวาจะออกขวาจะออก
ขวาขวาแวบขวาแวบสอง
กลางโดดกลางโดด
กลางโดดกลางโดด
ซ้ายลงซ้ายลง
ซ้ายซ้ายซ้ายโดด
กำลังจะลง
ขวาเจ็บขวาเจ็บอู้ กลางล็อกกลางล็อกกลางล็อก
ซ้ายลง
ซ้ายล่างซ้ายล่าง
กลางโดดแล้วกลางโดดแล้ว
เอ้าปืนก็ยิงบ่ออกว่ะ ซ้ายล่างเจ็บตายตายตาย กระโดดกระโดด สายโดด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 ตัว
ซ้ายล่างซ้ายล่าง ก็ตายวะ
อืม
สายล่าง
กลางโดดกลางโดดกลางเยอะเอา
ตายหนึ่งตัวโอ้ตายตัวเดียว
บนตาย
ขวาโดด บนมา
ขวาขวา
กลางซ้าย
ขวาจะออกนะ
สายล่างสายล่าง
ขวาจะออกขวาจะออกกลางโดดแล้วกลางโดดแล้ว กลางตาย
ตายตาย
กลางตาย
ขวาโดดขวาโดด
ตายตัวนึง
กลางโดดตัว
บน
บนกลางตัว
ยึดละ
บนขวา
บนบนบนโดด
ขวาขวาโดดขวาโดดแล้ว
ตายตายสายโดดสายโดด
เคลียร์
สายล่าง
บนบนบนหนึ่งตัวบนหนึ่งตัว
สายล่าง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  สายล่างสายล่างกลางโดดกลางโดด
ขวาตายขวาตายขวาตาย
โอ้บน
สายเคลียร์ สายตายสายตาย
ขวาโดดขวาโดดขวาโดด
มันอยู่
เอาบนตาย
สายล่างสายล่าง
สายล่างเยอะว่ะ
สายเยอะ
ตายตายตาย อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว
บนตายบนตาย
กลางกลางโดดไหล
ขวาเจ็บตัวหนึ่ง ขวาล่างขวาล่างอยู่ขวาเจ็บตัวหนึ่ง
ขวาเจ็บขวาเจ็บ กลางโดดกลางโดด
บนกลางบนกลางนั่งอยู่ เจ็บแล้วบนกลางเจ็บแล้ว ขวาขวาแบบขวาแบบบนกลางอยู่
ล่างซ้ายล่างจะออกนะ โอ้ซ้ายล่างไม่ตาย
<coughs> บนกลางบนกลาง <coughs> บนกลางยังอยู่ สายโดดสายโดด ซ้ายเคลียร์
ขวาโดดขวาโดด
ขวาโดด เจ็บแล้วโอเค
ตาย
ซ้ายโดด กลางโดด ตาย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 
ขวาแบบขวาแบบ
ตายตาย
กลางโดดกลางจะโดด บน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 ล็อกบนล็อก
ตายตาย <coughs> สายล่างสายล่างยังอยู่นะเบลเล่ สายล่างยังอยู่ กลางตายซ้ายตาย
ขวาขวาขวาตายตายตาย
ขวาสองขวาสองขวาสอง
ตายตาย
ไปบนกลางยังอยู่นะ
สายล่างสายล่าง
ตาย
สวย
<coughs>